บุญยังโจเลหิทูหรัง แปลว่าขึ้นชื่อว่าบุญโจรปล้นไปไม่ได้ บุญประเสริฐสุดดีไม่มีทุกข์ มีแต่สุขอย่างเดียวไม่เหี่ยวเฉา เป็นที่หนึ่งพึงรู้อย่าดูเบา บุญของเรายั่งยืนชุ่มชื่นใจ ถึงพวกโจรปล้นฆ่าเขาวาวุ่น จะปล้นบุญความดีหามีไม่ ด้วยบุญนั้นเป็นทรัพย์ประดับใจ ย่อมปลอดภัยพาโลพวกโจลา สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันแล้วผมกับช่องเหรียญดีพิธีเด่นนะครับผม อี พี นี้นะครับจะพามาชมเกจิสายเหนียวอีกท่านหนึ่งนะครับของเมืองเพชรบุรีนะครับผม อ่าเมืองนี้จะมีสายเหนียวเยอะนะครับผม เหนียวจริงๆนะครับผมอ่านะครับดูกันนะครับพี่เหรียญของพ่ออินนะครับผม หลวงพ่ออินวัดยางนะครับผมขออนุญาตนะครับ เหรียญรุ่นสี่นะครับ สร้างปีหนึ่งสองนะครับผมว่ากันว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่านะครับ หลวงพ่อแดงได้ปลุกเสกด้วยนะครับอ่า นะครับหลวงพ่อท่านได้ไปให้หลวงพ่อแดงอธิษฐานจิตด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าน่าใช้มากนะครับผมเหรียญรุ่นสี่นี้นะครับ ดูดวงตาท่านนะครับ อ่าดวงตาลึกนะครับข้างในโบเลยครับแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ดูนี่ครับสิ่งที่อ่าไม่สามารถถอดได้เส้นอยู่ข้างในดวงตา มีเส้นเส้นเส้นโลหะวิ่งนะครับนะครับผมนี้ อ่ารอยขูดรอยแต่งข้างในดวงตา นี้เห็นนะครับผม นี่ครับ ลึกนะครับดวงตามีลึกๆนี่นะครับเส้นเส้นเส้นอะไรวิ่งในดวงตาด้วยนะครับ อ่ามีมิติแบบนี้นะครับ ความคมนะครับนี่เส้นเจสาคมๆนะครับ รอยแตก นี่ข้างออกมาแบบนี้นะครับข้างตรงไปนะครับ อ่าบอใบไม้นะครับอ่า ตรงนี้ที่เราต้องจำไว้นะครับ ตัวหนังสือครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับต่อยันสวยงามนะครับ ครับผมดูตัวเรือนะครับพระ ตรงนั้นออกกันได้เห็นนี่นะครับสวยงามมากนะครับผมเป็นรูปท่านครึ่งองค์นะครับ ห่มจีวร ห่มจีวรลดไหลนะครับผมด้านข้างท่านเขียนว่าพระราชนะครับ วชิราภรณ์นะครับผม เจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีนะครับ พระราช นี่นะครับคาปีขึ้นนี้นะครับ ปากกาหรือนิกเกิลเงินตามนะครับพอได้อายุมาจะเป็นอย่างนี้เขียวขึ้นมานะครับคาปีนะครับ หรือว่าอันนี้อันนี้กำลังลอกนะครับผมกำลังกำลังเปิดนะครับ วัดเพชรบุรีนะครับดูความเก่าให้ได้ด้วยนะครับเหรียญเก่าประมาณนี้นะครับ ก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนิกเกิลหรือกระไหลนะครับ เส้นหน้าผากคมๆนะครับ ดูดวงตาลึกแบบนี้นะครับ จมูก นะครับ จีวรนะครับเป็นเสี้ยนวิ่งเยอะแยะเลยนะครับ มา เป็นคอนะครับนะครับ นี้นะครับ นะครับด้วยนะครับ ในหูนะครับจะมีแบบนี้นะครับ เพราะบางทีเราสั่งซื้อเราชอบมาใช้พุทธคุณเราก็ต้องให้ได้ของแท้มานะครับ นะครับแบบนี้นะครับรูห่วงนะครับต่อครั้งเดียวนะครับ พื้นผิวแบบนี้นะครับเหรียญนะครับ สึกก่อนไปตามธรรมชาติของโลหะนะครับ นะครับ นะครับมันจะไหลเงินเป็นเป็นนะครับ ล็อกนี่นะครับอ่านี่แท้ต้องเป็นแบบนี้ครับผม อันหลังวิญญาณซีนะครับผมดูตัวยันในแต่ละช่องนะครับแบบนี้นะครับรอยแกะผ้าแกะเกินให้เห็นนะครับ นี่ครับ ครับรอยแกะผ้าแกะเกินตามตัวยันนี่นะครับไก่กันให้เห็นนะ สองห้าหนึ่งสองนะครับเห็นไหมครับเลขห้าปลายเลขห้าข้างล่าง อ่ามีเกินออกมาแตกๆนะครับแบบนั้นนะครับผม จำให้ดีจำให้มั่นนะครับผมนะครับดูขอบข้างหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นหนึ่งสองครับอย่างนี้นะครับก็จะไม่คมนะครับผมทื่อๆนะครับ นี่นะครับ ตัดฉีกไว้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับตัดฉีกนะครับละเอียดไปแบบนี้นะครับไม่สม่ำเสมอนะครับผม อ่า ถูกบ้างไม่ถูกบ้างบางอันก็สุดบางก็ไม่สุดนะครับ ตรงนี้ ประมาณสักสิบเอ็ดนาฬิกานะครับจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับเนี่ย อ่านะครับ นี่นะครับอืม นะครับนี้ ครับประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะครับมีบ้างมีบ้างตรงนี้นะครับ อยากจำบ้างแบบนี้นะครับผมนะครับ สำหรับพุทธคุณนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมเมตตามหานิยมด้วยนะครับเกจิเมืองเพชรไม่ต้องห่วงครับเรื่องเหนียวนะครับผม คุ้มครองท่านและลูกหลานได้แน่นอนนะครับผม เพราะเราศรัทธานะครับผมโอเคนะครับพี่ๆครับสำหรับ อี พี นี้นะครับฝากติดตามนะครับ อี พี ต่อไปนะครับช่องเหรียญดีวิธีเด่นจะพาไปชมเหรียญเกจิอาจารย์ท่านไหนสำหรับ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่ๆครับ